สวัสดีครับผม วันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Sword and Shield Ultimate Plus ภาคนี้นะครับผมเป็นอ่า ROM hack ที่อัปเกรดมาจากภาคเก่านะครับผม ซึ่งจะเป็นภาค Sword and Shield GBA แล้วก็เป็น Sword and Shield Ultimate แล้วก็ Ultimate Plus แล้วก็ Ultimate Plus Plus อีกนะ <laughs> ไปไม่ลุยนะครับผม สวัสดีครับเออยินดีต้อนรับทุกคนสู่โลกที่สวยงามของโปเกมอนนะ สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าโปเกมอนยังไงล่ะ แล้วคุณล่ะเป็นใครกัน ผมอะเหรอจำชื่อผมไม่แม่น S A I B E R Saiber ยังงั้นเหรอ การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอนที่นี่คือกาล่าเลเจนด์ นะเราทุกคนได้นะรู้ช่วยเหลือกับโปเกมอนเดินทางเริ่มกัน พวกเราคือเหล่าเทรนเนอร์ ซึ่งฝึกฝนโปเกมอน นี่คือแชมเปี้ยนของเราเลออน อันนี้ผู้ท้าชิง นะครับผมไลฮาน วันนี้คือรอบชิงชนะเลิศ ไดนาแม็กนะครับผม อ่าไปครับ เรามาเปิด พี ซี กันดีกว่าครับผม มี potion อยู่สองขวดนะฮะ ไป วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราเดินทางนะครับ คือ เก็บแล้วกันครับผมได้เบ็ดตกปลานะฮะ สวัสดีครับคุณแม่ อ้าวฮิวด้วย <laughs> ทำไมคุณแม่ฮิวอ่ะ ผมยังไม่มีโปเกมอนเลย อ่ะเอ๊ะ ใครอ่ะ ใครมาดักหน้าบ้าน ไม่เหมือนเดิมจริงด้วย Ultimate อ่ะ Ultimate พัดพัดเนี่ย <laughs> เอาโอเค วูลูนมันจะชวนอะไรของมันอ่ะ เอาละนะฮะ เขาไปหา เขาชอบอวดพี่ชายของเขาที่เขาเป็นคือลีออนนะฮะ เขาเพิ่งกลับบ้านมา สวัสดีครับ นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่ นี่ก็คือบ้านของไอ้ฮอปนะครับผม <laughs> โอเค นี่ครับ พี่ชายของเขานะครับผม กลับมาแล้วนะฮะ คือลีออนที่เป็นแชมเปี้ยนนั่นเองนะ นี่คือเพื่อนของผมครับ โอ้ เพื่อนเหรอ นี่ฮะ เอาโปเกมอนให้ครับ อืม ทำไมรูปมันแปลกๆ ทำไมรูปมันแปลกๆ อืม เขา เขาแรนดอมเหรอ เขาแรนดอมเหรอ มีฟูดิน อ่าอันนี้เป็นโปเกมอนในตำนานนี่ ใช่ไหมนะครับผม อันนี้บลิซาร์ดพอสนะฮะ เอาเอาโปเกมอนในตำนาน <laughs> save ก่อน <laughs> บลิซาร์ดพอส เออ no โอเคบลิซาร์ดพอสจริงๆด้วยว่ะ โปเกมอนในตำนานนะ <laughs> โอ้โห เอาจริง เออ แต่ผมว่าในตำนานวิวไม่ค่อยขึ้นนะ เอ้ Saiber battle Let's battle versus Hop ทำไมท่าท่ายืนมันสาวจังวะ โอ้โห ส่ง S Burn นะครับไม่ โอ้โห ไม่ใช่ร่างแรกนะ S Burn เลยนะ Tackle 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 เรียบร้อย ไม่มีโฟรีอีกตัวหนึ่งขี้โกงแล้ว อ่า ตีเราไม่เข้าเว้ย เราก็ตีมันไม่เข้าเหมือนกัน Potion เฮ้ย Potion ไม่ยอม เอ้ย มันตีตัวเอง โน <laughs> มันตีไม่ได้เว้ย โอเคฮอป วูลูนหายนะฮะ ช่วยฮอปหาวูลูนก่อน เราเล่นทั้งเวอร์ชัน Sword and Shield ธรรมดาแล้วเนาะ แล้วก็ Sword and Shield Ultimate ไปแล้ว นี่ Ultimate Plus นะฮะ Ultimate Plus Plus ด้วย <laughs> Let's Battle นะครับ เราเจอโปเกมอนพิเศษนะผม เป็นโกดเวลห้าสิบแบบ Tackle ดัก มันน่าจะ randomizer แล้วแหละจังหวะเนี้ย เป็นเวอร์ชัน random เหรอ เดี๋ยวนะ ขอฮิวก่อนนะ โอเคครับ ไปนะฮะ ไปเดินทางกันนะครับผม สู่เมืองแรกนี้ครับผม เมืองแรกจะไม่มียิมเนาะ แต่ว่ามีโปเกมอนให้เราจับนะ สวัสดีครับ มี quest ด้วย เขาบอกว่าถ้ามีอีวุย มาแลกปิริปับได้ โอ้ไม่มีอะ Tackle Tackle ถอย ปึ๊บ อะไรอะ ถ้ามีแอนติกอสและจิโกเลต้าได้โอ้โหใครจะไปเอาวะ โอเค สวัสดีครับ Professor โซเนียครับผม ผู้ช่วย Professor โซเนียแล้วก็ได้โปเกบอลมาด้วยครับ นี่ฮะผมได้โปนี่คือโปเกเด็กนะฮะ ได้มาเป็น Nation Deck เลยนะครับผมโอ้โห ภาคนี้คือได้ deck อัปเกรดเลยนะ ขอฮิวแล้วกัน ก็จะต้องขึ้นอ่ารถไฟนะครับผม นะเพื่อไปยังอนาคตและอดีตนะครับผมนั่นมัน ไอ้มดแดงนะ <laughs> แฮกเกิล แฮกเกิล แฮกเกิลแฮกเกิลแฮกเกิล แฮกเกิลไอ้ฮอปมันขี้โกงเมื่อกี้ <laughs> เป็นเลนห้า double kick ครับผม double kick เอาล่วงครับ เฮ้ยไกลไกลยังวะ ไกลยังวะ โอ้โห บิสาโฮสอันนี้มันบันเด็กบันเด็กขี่บิสาโฮส โอเคนะครับผมตัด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 เลย โอเคเราคงต้องยอมนะครับผมตรงนี้คือผมใช้เวลาจับสิบนาทีแล้วนะฮะ ผมต้องคงต้องตัดคลิปอะไร ไม่ไหว เราแอบไป เราแอบไปซื้อบอลตรงนี้มานะครับผมอ่ะ ผมต้องตัดออกจริงนะ ไปซื้ออันต้าบอลตรงนี้มา หกลูกนะผมก็ยังจับไม่ได้ทุกคน เออโอ้โหมันมันมันถึงมากเออไม่ไหวครับ เอา ยอมก็ได้ฮะ เออตีมันเวลสิบเอ็ดเลย โอเคนะครับผมยอมก็ได้เออแต่เว้ยมันจับยากมากเลย จิ้งจงจิ้งจอกเพียบเลย โอ้มาไปแล้ว ไอเทมบอนี่อ๋อแมน เอาชึบเอาชึบเฮ้ย X Defense ถ้าเราท้ามันมันจะเป็นตัวอะไรอ่ะ โอ้ทำจิ้นไป มันจะมันท้าแล้วมันไม่ใช่เป็นโปเกมอนที่เรารู้จักใช่ไหม อ๋อ อ๋อ มันถูกกำหนดไว้แล้วครับ อ่ะจับครับ ไอตัวนี้สารพัดประโยชน์นะผม อ่าเป็นตัวที่สองของเราเนาะ อาบาแลนน่ะ เฮ้ยเดียก้า เดียก้าแถมไม่พอเป็นร่าง อันนี้ด้วย ร่างดั้งเดิมด้วยแต่ไม่คลิกล่วงนะผมอาบาแลนล่ะ ล่วงนะฮะ แพ็คเกิล แพ็คเกิล มันจะจับได้ปะเนี่ย ล่วงนะฮะ นี่ล่วงนะ เอ้าไม่ได้ฮะ อันตราบอล จับยากแน่เลยไอ้ตัวเนี้ย โอ้ จับยากครับ โอ้ ไอหมาตัวนี้ถ้าเราสู้แล้วจะเป็นเดียก้า อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเมื่อไหร่เดี๋ยวมาสู้ เออ อืมใช่ไหม อ่าใช่จริงๆด้วยไอหมาตัวนี้ ข้างบนมันอะไรวะน่ะ อืมซีการ์ดเซล เฮ้ย อือหือ ไหวปะเนี่ย เลือดก็ไม่ค่อยจะมีโอ้โหบันเด็ก โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับก่อนนะ ไอเดียก้าไอหมาเดียก้าฝากไว้ก่อน ไอหมาน้อยเดียก้าฝากไว้ก่อนเลย งั้นแสดงว่าไอตัว บันเด็กต้องมีวิธีเรียกออกมา ใช่ไหม ก็จะมีมอนในแถวนี้โอ้ไม่มีมอนว่ะ อ้าวเจออีกแล้ว <laughs> มันจับยากมันจับไม่ได้ ดูดิโอ้โหเอ้ย นี่มันทำมาหอกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไอ้มันจับยากเกิน ต้องมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนู่นน่ะ ถึงจะพอจับได้นะท่านผู้ชม Double kick ครับผม เฮ้ย อี พี เชอด้วย แต่ตัวพวกนี้มันจับยากอะดิ Double kick ครับ Double kick ครับ Double kick ครับ อีกตัวหนึ่ง เกิน อื ตัวนี้เป็นพัมจิ้น โอเคครับ <coughs> อ่ะ นี่คือ Professor Magnolia นะครับผม อ่ะ สู้กับฮอปครับผมวันนี้ เอ็ดเบิร์นฮะ double kick ครับ double kick ครับ double kick ครับ อ่า เอามาแล้ว ทีหนึ่ง ชนะได้แล้ว โอเค <coughs> ได้ Rising Star มานะครับผม แล้วก็กำไร Dynamax นะฮะ เนี่ยแหละ เราจะได้ Dynamax ได้แล้วนะครับผมคุณผู้ชม ไปสู่เมืองต่อไปกันนะ <laughs> ไอหมาเดียก้าฝากไว้ก่อนเถอะ เออ เออ ตอน ตอนนี้ ตอนนี้ยังมีบอลมากไม่พอนะ ใช้เวลาจับเยอะเกินไปนะ อ่า ตรงนี้ สวัสดีครับ บายนะ ออกมาละ ตอนนี้อยู่ที่ Y Area อ๋อ มีเดดเนียลแลกโตโต้ได้ได้ ไม่เอา มันตายแล้ว ตรงนี้แหละ ดักไรวะ มันจับไม่ได้นะครับผม โปเกมอนในตำนานเนี่ย <laughs> ยอมไปเถอะเลย <laughs> มันจับยากอะ เนียวโลโซ ตัวนี้ก็ดักไลใช่ไหม เออ ถ้าเป็นมอนตัวเดียวกันก็จะเป็นเหมือนกันนะ แฮกเกิลฮะ โดนดิสเบิลนะครับผม จับไม่ได้อะพวกเนี้ย อืม อ้าว อ้าว แจ็คพอต เอาดาร์กไลท์จับง่ายเฉย อ้าว โอ้ย เบอร์รี่เพียบเลยว่ะ โอ้ย สตั๊บเบอร์รี่ เอามาก่อนเลย เบอร์รี่พันจบ กีฟเลย กีฟครับ กีฟให้ทุกตัว <laughs> อันนี้เป็นเสาไดนาแม็กนี่ใช่ไหม มันยังไม่ออกนะ ที่แน่เราได้ดักไลมาครับ น้องไอติม ใบวานิลา ชื่อ ชื่อโปเกมอนก็น่ากิน น่ากิน โอ้กระตุก เอาจืบเอาจืบ กระตุกกระตุกกระตุกเฉย double kick ครับ เอาจืบจืบอ้าวอยู่ก็กระตุกเฉยเลยฮะ นะออกออกเข้ามาฮะ เข้าวับที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อ่าลื่นแล้ว โซโลลิส เราแพ้ทางแล้วผมมันไฟอ่ะ หรือว่าจับวะ จับมาดีกว่าไหมแต่มันเราไม่จับเทพดีกว่าไหมเออ เอาช่องเราไม่จับเทพดีกว่า อาบุเนะ เรียนห้าสตรอม ด้วงด้วงไม่ใช่มดมด สวัสดีครับ เอาชื่อ ตรงนั้นเป็นทางออกใช่ไหม อู้คาบิคอนตัวพระเอกเลย นี่คือตัวอะไรโซเบิลนะฮะ เฮ้ยวาเอเรียสอง ดานิวเนี่ย อู้เป็นซุนเดซุนเดนะครับผมโปเกมอนอันตราบีดนะฮะ อ้าวฮันเดอร์เวฟเลยสตอมอ่ะสตอมล่วงนะฮะ แล้วก็ล่วงนะครับผมอ่าเทคเกิลล่ะ เทคเกิลก็ล่วงนะฮะ อันตราบอล เฮ้ยมันต้องมีบีดบอลว่ะเออ อันตราบีดมันต้องมีบีดบีดบอลเฉพาะเลยนะ มันไม่ได้อะ อ้าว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 ได้ว่ะเออ มาว่ะ ฟูริซอ เอ็กด้าอโลล่านะฮะ กรีฟสโตน ใบวานิลา ทับรอครับ ไปดูไวเอเรียต่อ <laughs> อ่ามินิริวครับผม นั่นตัวอะไรอ่ะพึ่ง เออ อุ้ยคิวเลม อือหือ ปิดชา ตีไม่ออกครับ โอ้โห Dragon Rage คือทีเดียวไปเลยนะผม Dragon Rage เป็นท่าที่แรงมากครับ จะโดน สี่สิบ damage นะผม ตอนนี้มี สี่สิบเจ็ด damage ได้อยู่ ใช้แท็ก ล่วงเลยนะฮะ กัดครับ <laughs> โอเค กัดครับ โดเซฟ กัดครับ มา กัดครับ Ultra Ball Ultra Ball อันนี้เป็นโปเกมอนในตำนานเนาะ ไอ้รากไลเป็นมายาเนาะ น่าจะจับยากนะ เออ ไม่ใช่จับยาก อ้าว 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 ได้ป่ะวะ อ้าว ได้ ได้ ได้เฉย ได้เฉย อ่า คิวเลมครับ เขานะ ในโปเกมอนเดอะมูฟวี่นะครับผม เขาบอกไว้ว่าเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับผม นะ คิวเลม ในโลกนะ แต่ใน The Movie เขาพูดนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชาคีอ้าวโปเกมอนมายา ดอกสแลมดอกเดียวแตกดีป่ะ ตัวนี้ก็โปเกมอนมายานะฮะ คิวเลม อันตราบอล อันตราบอล ได้ไหมเนี่ย น่าจะจับไม่ได้นะเพราะมันมายา อ่า อืม เออ ไม่น่าได้ตัวเนี้ย อืม เหมือนจะได้ เหมือนจะได้ แต่ไม่ได้อะ เหมือนจะ ไม่ได้ฮะ จับยากไปฮะ ถอย แล้วมอนเราก็ไม่มีเลยตอนนี้ โอ้ย โปเกมอนมีมดีกว่า โอเค กลับก็ได้ โอ้ กลับบ้านเลยเหรอ โคตรไกล ไกลเกิน เออ ถือว่า ถือว่าฮิวแล้วกันนะ วายเอเรีย อืม ปาปักเป้า โซโลลิส มดตะนอย โอเคตัวนี้โมโตสเต็กซิตี้นะครับผมที่นี่จะมีอ่ายิมแรกอยู่ด้านบนเลยนะครับผม นี่ฮะ ขึ้นลิฟต์ไปครับ คามิคอน ว่าไงฮอป มันยังไม่เปิดนะยิมแรกเนี่ย เออ เราไปแค่สมัครก่อนก่อนนะผม นะแล้วก็ค่อยไปที่โรงแรม จะเจอเจโซเนียนะครับผม ให้เราพักก่อนนะ โอเค พอขึ้นไปพักแล้วจะเจอ เจ้าแก๊งนี้นะฮะโวยวายอยู่นะฮะ ก็ต้องสู้กับเขาเนี่ย เอาวาแลนฮะ อ่า double click ครับ เสร็จแล้วคนจะมาห้ามทีมเยียวนะครับผมก็จะมีอยู่นะฮะ ต้อง double battle ก่อนนะฮะ นั่นแหละครับ โอเคนี่ฮะ มาลีนนะครับผม โอเคพักนะฮะหนึ่งวัน ก็จะถึงช่วงพิธีเปิดนะครับผม ก็จะเป็นพิธีเปิดงานการแข่งขันนะฮะ นะครับผมคนต่างๆนะผมมาร่วมนะฮะ แล้วก็จะสามารถเข้าไปในส่วนของยิมแรกได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาละอ่าภาคนี้ผมเคยเล่นจบเอาไว้แล้วนะครับผมนะสามารถไปหาดูได้ที่ playlist ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะผม playlist ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเป็นยังไงนะไปหาดูกันได้วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม
วันสุดท้ายของฉันมาถึงคงไม่มีประวัติไหนเขียนชื่อฉันไว้ Saiber ที่เคยวาดฝันให้ใครหลายคน อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าลือ ที่ถูกลืมตลอดไป